พิจารณาวาระการแถลงเปิดคดีถอดถอนในวันที่ แปด และ เก้า มกราคมนี้ รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้มีสมาชิกส่งประเด็นคำถามเข้ามาแล้วค่ะขณะที่อดีตประธานวิปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกล่าวย้ำให้สนช.นั้นทบทวนบทบาทให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ก่อนสนช.จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีถอดถอนทั้งสองสำนวนฟ้องตามที่ปปช.ยื่นไว้ในวันที่ แปด และ เก้า มกราคมนี้ นายอำนวยคลังผาอดีตประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกล่าวย้ำถึงเจตนาและข้อบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเขียนไว้ว่าต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในนโยบายของคณะรัฐมนตรี ดังนั้นหากสนช.เลือกชี้ขาดความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและดำเนินการถอดถอนตามข้อกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาก็หมายความว่าผิดกันทั้งสภาคนที่เป็นสวและสืบเนื่องรับตำแหน่งสนช.ก็ต้องเข้าข่ายความผิดด้วย โดยเฉพาะการยื่นฟ้องดำเนินคดีอาญาต่อศาลในขั้นตอนต่อไป ส่วนกรณีที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ระบุจะเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องกรรมการปปช.ขาดคุณสมบัติสามคนต่อสนช.ในวันนี้ถูกงดไปแล้วค่ะเนื่องจากปปช.ออกแถลงการยืนยันถึงการเข้าดำรงตำแหน่งของพลตำรวจเอกสถาพรเหลาทองนายณรงค์รัตน์อมฤตและนายปรีชาเลิศกมลมาศซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บัญญัติไว้ สำหรับความคืบหน้าในการรวบรวมประเด็นซักถามเพื่อให้คณะกรรมาธิการซักถามได้พิจารณากลั่นกรองและนำไปเป็นญัตติถามคู่ความในวันแถลงเปิดคดีนั้นนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสนช.คนที่สองระบุค่ะว่าจนถึงขณะนี้มีสองคำถามในสำนวนคดีถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์และนายนิคมไวยรัชพานิช ส่วนคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่มีสมาชิกเข้าแสดงเจตจำนงที่จะถามแต่อย่างใด มีรายงานว่ากรณีข้อเสนอของทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาขอให้มีการถ่ายทอดสดการแถลงเปิดคดีผ่านทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที หรือช่อง สิบเอ็ด และการขออนุญาตให้มีผู้ร่วมชี้แจงอีก แปด คนที่ประกอบไปด้วยทีมทนายและอดีตรัฐมนตรีนั้นนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสนช.แจ้งค่ะว่าจะได้ข้อสรุปช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ